สวัสดีครับวันนี้ผมก็นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ อาวิชามนุษยวิทยานะครับที่ผมสนใจ นะครับแน่นอนว่า สิ่งหนึ่งที่วันนี้ผมอยากจะพูดก็คือว่า มนุษยวิทยาเนี่ยนะครับ มันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไง หรือตัวของนักมนุษยวิทยานะครับมีบทบาทหรือมีจุดยืนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง ดังนั้นผมอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เวลานักมนุษยวิทยาพูดถึงนะครับเขาเรียกว่า ยุคสมัยที่มันเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นในโลกนะครับก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Anthropocene นะครับแน่นอนว่า Anthropocene มันเป็นคำอธิบายนะครับช่วงเวลาหรือยุคทางธรณีวิทยานะครับซึ่งกระทบกับกิจกรรมของมนุษย์นะครับซึ่งมันได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวัฏจักรในทางธรณีวิทยาและองค์ประกอบทางเคมีนะครับพื้นฐานของโลกซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงป่าไม้นะครับให้เป็นทุ่งนานะครับหรือให้มันกลายเป็น ทุ่งหญ้าสำหรับปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับรวมถึงกระบวนการเผาไหม้น้ำมันนะครับแล้วก็การใช้ก๊าซธรรมชาติต่างๆรวมถึงการใช้ถ่านหินนะครับอย่างมหาศาลนะครับในช่วงเวลานะครับหลายร้อยปีนะครับที่ผ่านมา เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยนะครับมันส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศโลกนะครับนักมนุษยวิทยานะครับก็เลยเขาเรียกว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะศึกษาหรือทำความเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่าง ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เราเรียกว่า ธรณีวิทยานะครับเรื่องของ อุตุนิยมวิทยาหรือเรื่องของเคมีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องนะครับซึ่งมันมีผลกระทบต่อตัวของมนุษย์นะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อระบบทางวัฒนธรรมของพวกเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ลาตูสนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่า สาขามนุษยวิทยาเนี่ยนะครับมันมันค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่ามันมีคุณสมบัติของการ อ่า ทำการศึกษานะครับหรือระเบียบวิธีการในการศึกษาเนี่ยนะครับที่ สามารถจะให้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับเกี่ยวกับวิธีคิดวิธีการปฏิบัติของผู้คนที่เชื่อมโยงกับบริบทที่อยู่รอบตัวนะครับแน่นอนในเชิงข้อมูลเชิงลึกที่ว่าเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับหรือองค์ประกอบสำคัญต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่นักวิทยาให้ความสนใจก็คือเรื่องของวัฒนธรรมแบบแผนการดำเนินชีวิตหรือพฤติกรรมของมนุษย์นะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็น มันเป็นเสมือนกับ สิ่งที่ทำให้เรามองเห็นนะครับปัญหาที่มันเป็นรูปธรรมต่างๆนะครับเราเห็นเหตุผลวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังตัวเลือกต่างๆนะครับที่มนุษย์ได้ใช้ในการตัดสินใจในการเลือกที่จะกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะครับเราได้เห็นการเชื่อมโยงนะครับระหว่างสิ่งที่เรียกว่าวิชาการทางด้านสังคมศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเนี่ยนะครับที่มันถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันในการอธิบายปัญหาของโลกที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น สิ่งที่ผู้เขียนหรือสิ่งที่ผมเนี่ยนะครับตั้งคำถามง่ายๆก็คือว่ามุมมองทางมนุษยวิทยาเนี่ยนะครับมันมี มันมีความสำคัญต่อปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละยุคสมัยอย่างไรบ้าง นะครับแน่นอนว่า กระบวนการเหล่านี้มันจะทำให้เราเห็นความรู้ทางมนุษยวิทยาที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาต่างๆที่มีที่เกิดขึ้นมาเพื่อท้าทายความคิดต่างๆนะครับหรือสิ่งที่มันเป็นมโนทัศน์สำคัญที่มันเชื่อมโยงกับ วิกฤตการณ์ของสิ่งแวดล้อมนะครับในปัจจุบันนะครับที่เกิดจากการเอามนุษย์เป็นศูนย์กลางเกิดจากการพัฒนานะครับที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ดังนั้นแน่นอนว่ามนุษยวิทยาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกลายเป็น สาขาย่อยสาขาหนึ่งซึ่ง มันกำลังเติบโตและมีความน่าสนใจมากขึ้นเนื่องจากมันเป็นสาขาที่มันตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมรวมถึงเรื่องของวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมนะครับที่มันกลายเป็น อ่าเขาเรียกว่าศูนย์กลางของวิวาทะหรือศูนย์กลางของบทสนทนานะครับอ่าที่มันมีอ่าการพูดถึงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับของนักวิทยาศาสตร์นักสังคมศาสตร์ที่ตั้งคำถามหรือเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคต นะครับของสายพันธุ์มนุษย์หรือโลกของเรานะครับที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของวิกฤตการณ์ทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับดังนั้นถ้าเราพิจารณาจากสนามหลักทางมนุษยวิทยาเนี่ยนะครับซึ่งเราอาจจะเริ่มต้นจาก สนามพื้นฐานนะครับในทางมนุษยวิทยาหรือสาขาทางมนุษยวิทยาซึ่งเป็นสาขา หลักเลยเนี่ยนะครับก็คือมนุษยวิทยากายภาพแล้วก็โบราณคดีนะครับซึ่งแน่นอนว่า ทั้งมนุษยวิทยากายภาพและโบราณคดีเนี่ยนะครับมันก็ศึกษาความเป็นมานะครับของมนุษย์วิวัฒนาการนะครับของมนุษย์ของสังคมของวัฒนธรรมต่างๆแน่นอนว่ามันเป็นการตั้งคำถามและการพยายามแสวงหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของอดีตนะครับแล้วก็มันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการดำรงอยู่นะครับที่ต่อเนื่องยาวนานของเผ่าพันธุ์มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เริ่มต้นเมื่อประมาณสองล้านปีก่อนนะครับที่มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับอันเนื่องมาจากอ่าเขาเรียกว่าปริมาณป่าไม้และทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เนี่ยนะครับที่มันเคยอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่า อัตราของการเปลี่ยนแปลงและการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในแอฟริกา นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันนำไปสู่การพัฒนาและการกระจายตัวของโฮมินินในช่วงต้นๆนะครับที่เราเรียกว่าการขยายตัวทางภูมิศาสตร์ของโฮมินินหลายสายพันธุ์นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาสายพันธุ์โฮมินินให้ มีการเดินตัวตรงนะครับเดินสองขานะครับแล้วก็ มีวิวัฒนาการของมือและเท้านะครับสามารถที่จะใช้มือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีอิสระในการหยิบจับทำให้เกิดการสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับที่เกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับพร้อมๆไปกับวิวัฒนาการของมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการขยายตัวและการหดตัวของธารน้ำแข็งนะครับที่มันมีความเกี่ยวข้องกับยุคสมัยนะครับในทางประวัติศาสตร์หรือในทางธรณีวิทยาเนี่ยที่เราเรียกว่ายุคน้ำแข็งนะครับซึ่งมันมีส่วนที่จะทำให้โฮโมเซเปียนเนี่ยนะครับมันมีการขยายตัวไปยังส่วนต่างๆหรือไปยังส่วนใหม่ๆของโลกมากขึ้น นะครับแน่นอนว่าวิวัฒนาการที่มันพัฒนาอย่างรวดเร็วเนี่ยมันนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาการเกษตรหรือการพัฒนาเกษตรกรรมของมนุษย์เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับโฮโมเซเปียนซึ่งขยายไปทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานถาวรเป็นครั้งแรกนะครับมีการรวมตัวกันนะครับของโฮโมเซเปียนกลุ่มต่างๆนะครับเกิดการขยายตัวเกิดการกลายเป็นเมืองศูนย์กลางนะครับซึ่งมันนำไปสู่ไอการพัฒนาเกษตรกรรมนะครับการผลิตซึ่งมันนอกเหนือจากการผลิตแบบพอยังชีพแต่ว่ามันเป็นการผลิตเพื่อการค้าเพื่อสร้างความมั่งคั่งนะครับและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับประชากรที่อยู่ในในเมืองหรือในอาณาจักรนั้นๆซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันทำให้เราเห็นเขาเรียกว่ารูปแบบใหม่หรือวิธีการใหม่ ที่มนุษย์มีการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในลักษณะที่มันแบบลึกซึ้งขึ้นนะครับแน่นอนว่าความสามารถของมนุษย์ของมนุษย์ในยุคแรกเนี่ยนะครับ มันมีการเขาเรียกว่าการกำหนดภูมิทัศน์หรือการกำหนดเขตพื้นที่ทางภูมิศาสตร์หรือถิ่นที่อยู่อาศัย นะครับแล้วก็ มีการพยายามที่จะใช้วิธีการนะครับที่จะนำพืชต่างๆเนี่ยมาเพาะปลูกนะครับมาทำให้เกิดการเจริญเติบโตนะครับเอาพืชจากในป่าเนี่ยเข้ามาปลูกในชุมชนในบ้านนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารนะครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการเพาะปลูกนะครับที่มนุษย์มีการนำเอาพืชและสัตว์จากป่าเนี่ยมาเลี้ยงเพื่อประโยชน์ของตัวเองกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ได้จัดวางมนุษย์ให้เดินไปอยู่บนเส้นทางของความสัมพันธ์ที่กลายเป็นปัญหาในปัจจุบันนะครับของมนุษย์กับโลกนะครับของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น